ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง10วันนี้เรามีตัวยอดนิยมตลอดกาลนะครับของค่าย Kawasaki ใครๆเขารู้จัก Z800 ครับผม รถคันนี้เป็นรถปี 2016 สภาพสวยจัด ตัวนี้เป็นสี limited ตัวสุดท้ายคือสีน้ำเงินเขาหากันให้ควักเลย ถ้า Z800 ต้องเล่นสีอะไรเฉ
สีน้ำเงินพี่ตัวเต็ด
ตัวนี้รถน้อยมากสภาพสวยๆเลย คันนี้ได้สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับผม และผมย้ำนะครับผมรถคันนี้ไม่ใช่รถยึดรถประมูลนะครับผมสบายใจได้ซื้อรถกับผม ผมซื้อลูกค้าที่ใช้โดยตรงมาโดยตลอด stopper ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ ทั้งที่ Z800 เป็นรถที่น้ำหนักเยอะ ล้มแปะเบาๆก็เบี้ยวแล้วนะพี่เอ๋ต้องเชื่อม
ใช่พี่
แต่นี่คือรถไม่เคยทำ stopper มาแน่นอน1,000,000%เครื่องนั้นนี่ใสๆถังน้ำมันสีเดิมโรงงาน
ติ๊กกงติ๊กเกอร์คำตรงคำเตือน
อยู่ครบนี่สีเดิมโรงงานนะครับถังน้ำมันไม่ได้ทำสี ไม่ได้ทำสีสักชิ้นนะว่างั้นนะพี่เฉ
ท่อพี่
ท่อเป็นทรง Sc titanium slip-on นะครับผมไม่ร้อน เนี่ยท้ายก็มีร่องรอยตามการใช้งานแค่นั้นนะพี่เฉไม่น่าเกลียดแต่เราไม่ทำเพราะว่าอะไร เราอยากเก็บในอยู่ในสภาพสีเดิมโรงงานใช่ไหมพี่เฉดิสเบรกหลังเต็มๆสวิงอาร์มไม่มีรอยเห็นไหมรถดูแลมาดีดิสเบรกหนาปึ๊กเลยรถปี16คันนี้นี่ยางดอกเต็มๆไฟท้ายเป็น
ท้าย
MD สวิงอาร์มด้านนี้ก็สวยๆเลยนะครับสเตอร์ฟันเต็มๆนี่สเตอร์ฟันเต็มจริงนะพี่เฉโซ่ไม่มีข้อตายใช้ได้ยาวๆนี่เครื่องนี้ก็ใสๆเลยนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่น่าเกลียดเลย
ตัปเปอร์ฝั่งนี้พี่
ต้องไปฝั่งนี้พี่ออนกุญแจก่อนไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ เลขไมล์แค่ 24,000 กว่าโลแล้วเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกอไมล์นะครับผมพร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้6 เดือนอ๋อแล้วคันนี้มันมีนี่พี่เจ๋
หม้อน้ำ
หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมไอ้นี่คือข้อดีคืออะไรพี่เจ๋ภาษาช่าง
ระบายความร้อนได้ดีพี่
แล้วไม่เป็นสนิมใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นสนิมระบายความร้อนได้ดีสตาร์ทจึงเดียวติดเลยนะครับผมเดินเบาเนียนมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมอุดท่อให้ฟังพี่เจ๋เครื่องแน่นโคตรๆเดินเบาเนียนๆไม่มีเสียงว้าวไม่มีเสียงโซ่ราวลิ้นเลยพี่เจ๋โอ้ยบิดแรงติดมือขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเปิดราคาผมเปิดให้ราคาเล้าใจเลยตามมาครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดเลยพี่เช อย่างที่ผมบอกนะครับผมรถผมทุกคันอ่ะผมซื้อลูกค้าโดยตรงมาผมไม่เคยไปประมูลรถยึดรถอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าตัดปัญหาบางคน รถเสียซ่อมไม่ไหวรถล้มมาซ่อมไม่ไหวก็ปล่อยยึดอะไรเงี้ยครับผมซื้อรถจากลูกค้าที่ใช้โดยตรงดีกว่าสบายใจกว่าเยอะนะครับผม แล้วผม เปิดราคาคันนี้ให้ไปในราคาเร้าใจเลยรถสภาพสวยสมบูรณ์ขนาดนี้ limited ขนาดนี้ ราคาเงินสด แค่ 158,000 บาท นะครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีออกรถจบแค่ 20,000 บาท นี่มัน Z800 limited สีน้ำเงินนะพี่เช
ใช่พี่
ใช้เงินออกรถน้อยมาก โอเค และอย่างที่ผมย้ำไปในทุกคลิปนะครับผมรถมือสองอยู่ที่สภาพรถสวยรถดีเขาไม่ขายเราถูกแน่นอน ใช่ไหมพี่เช
ใช่พี่
โอเคผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม คุณได้รถดีๆแน่นอนถ้าซื้อจากเราสวัสดีครับ